สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ดิกิโยวันนี้ได้อยู่กันกับ3ตูนหลอนตอนที่5สำหรับใน3ตูนหลอนเนี่ยผมวางแผนที่จะทำลงในทุกๆเย็นวันศุกร์นะครับแต่ก็ยังไม่แน่ว่าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงในภายหลังแต่ว่าตอนเนี้ยคิดว่าจะลงในทุกๆวันศุกร์แหละถ้าจะยังมีคนที่ติดตามดูอยู่นะเอาละเดี๋ยวเรามาดู3ตูนหลอนในตอนแรกกันเลยแน่นอนว่าเราจะอยู่ในช่องไหนไปไม่ได้นอกจากจะเป็น MeatCanyon กับตัวละครมังงะที่ผมเชื่อว่า 98% ของเด็กผู้ชายบนโลกของเราเนี่ยย่อมรู้จักแน่ในนารูโตะในตอนของเขานะครับมีชื่อว่า My Best Friend Naruto โอ้โห เพื่อนสนิทนารูโตะ เอาละลุยโอ้โห ทาเองก็กินขาดแล้ว
Sasuke, you can't run away from your problems.
นารูโตะบอกว่าซาสึเกะแต่ว่าซับได้ค่อนข้างจะมั่วนะฮะบอกว่าเซาแคร์โปรเบมโอ้โหนายแล้วซาสึเกะนายไม่อาจจะวิ่งหนีปัญหาของนายได้หรอกนะ
And especially me,
โดยเฉพาะฉัน
your best friend.
ผู้ที่เป็นเพื่อนรักของ นายอ่ะ
Out of all the experiences
โอ้โห ว่านารูโตะนี่หนักแล้วนะซาสึเกะนี่ก็ไม่แทบจะไม่ต่างกันแล้วดูขามันครับโอ้ โหเกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ย
we've had, all the countless hours of me glaring at you and not saying a single word. How did that translate to,
ใจเย็นดูดิแกอย่า กล้าพูดอะไรสักอย่างเลยนะ
oh, this guy is my best friend?
ที่ฉัน อยากจะบอกก็คือ ไอเวนเนี่ยแล้วเป็นเพื่อนของฉัน
We are tortured souls, Sasuke.
พวกเราเป็นจิตวิญญาณที่ทรมานซาสึเกะ พวกเราคู่กันนะ
My family was brutally murdered by my older brother.
ครอบครัวของฉัน ถูกสังหารโดยพี่ชาย
You don't even have a family.
แกไม่มีครอบครัว แกจะไปรู้อะไร
Well, I have a literal demon fox that lives inside.
งั้นเหรอ แต่ฉันมีหมาป่าปีศาจอยู่ในท้องด้วย
Yeah. Well, I have a snake like Michael Jackson
เหรอ ส่วนฉัน ก็มีงูที่เหมือนไมเคิลแจ็คสันต้องการที่จะ
that wants to wear
<laughs> จิระยะเอ้ยไม่ใช่
We are gonna look back on
มันชื่ออะไรนะเอ้ยผมจำไม่ได้อ่ะ ไอตัวงูอ่ะโคตรเท่เลยแต่เป็นตัวร้ายอ่ะแต่จำไม่ได้ จริงๆครับพาเถอะ
this memory fondly.
I regret knowing you every day of my life.
ฉัน เสียใจที่รู้จักแก
I'm taking mental photographs and I'm putting them in a folder called
ทุกรูปที่ฉันถ่ายไว้รูปภาพของพวกเราฉันเก็บในฟอยล์
I Love
ที่ตั้งชื่อว่า
My Best Friend!
ฉันรักเพื่อนสนิทของฉัน
Stop forcing your friendship on me!
คำว่าเพื่อนของแกมันหลอนสำหรับฉันดูโหแล้วดูหน้านารูโตะอาจารย์กูปาก ใช้พลังอัดกันเลยฮะอันนี้ก็แขนขาดแล้ว โอ้
Sasuke?
ซาสึเกะโอ้โหคอ ไปตายซะจากซาสึเกะ
I love
โอ้โหชิบหาย ชนะไอ้หมอนี่จริงๆ เอาจบซะแล้ว โอ้ยกำลังฮาเลยฮะพูดง่ายๆว่าเรื่องที่เขาเขียนมาทั้งหมดเนี่ยตรงตามหนังสือการ์ตูน แบบเด๊ะๆเลย สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนก็คือการวาดนารูโตะและซาสึเกะ ที่อุบาทชิบหายเลย เอาล่ะคราวนี้แล้วก็ไปดูตอนที่2กันได้เลยครับไปและสำหรับตอนที่2เราอยู่กับโรงเรียนอนุบาลบันบันนะฮะซึ่งเรื่องนี้มาจากเกมตูนและเราก็มาดูกันครับสำหรับตอนที่2นี้ใน Nab Nab Sad Origin Story หรือเรื่องเศร้าของเจ้าแนบแนบ เอาละ
Run faster!
รีบหนีเร็ว เหมือนจะมีเราบางคนที่ขาสั้นวิ่งได้ไม่เร็วนะ
Then whatever it is you're doing, do it faster!
เดี๋ยวเรา ดูให้ จบไปก่อนนะฮะ โอ้ โห จัด
Pillar, you're the fastest of us. Try and find an exit.
สั่งให้โอฟิล่าเนี่ยไปหาทางออกเพราะว่าเจ้านกเนี่ยวิ่งเร็วที่สุดฮะแต่ก็ถูกอัด
I better lose him before...
ที่หายแล้ว เจ้าตัวบัน
No!
ทางตันทั้งนั้น
And to think you had me outnumbered.
<laughs> จบแค่นี้แหละเกมมันไม่เห็นค่าฉัน
What happened? You were perfectly normal earlier. You were just like the rest of us.
บันบอกว่าเกิดอะไรขึ้นปกตินายไม่เป็นอย่างนี้นี่นะนายเป็นพวกเราทำอย่างนี้ทำไม
Just like the rest of you, I wish!
Why are you doing this?
People and things like you are the reason I'm doing this.
เหมือนเนมเนมเนี่ยจะบอกว่าฉันเป็นพวกของพวกแกเหรอแต่พวกแกเนี่ยปฏิบัติฉันเหมือนไม่ใช่เพื่อนนะฮะฉันจึงอยากจะกำจัดพวกแกทิ้งไปให้หมดซะมันก็เลยถามต่อว่าทำไมล่ะแนบแนบก็ เริ่มเล่า
I've been treated as an outcast my entire life, and
ว่าตลอดชีวิตพวกนายมันไม่เห็นค่าฉัน
I'm not taking it anymore!
ฉันทน ไม่ไหวแล้ว
I don't understand.
Well, allow me to explain.
ฉัน จะ อธิบายให้ฟัง
I felt like a freak my entire life, even before you turned me into
เมื่อก่อนเขาเป็นคนเหรอเป็นมนุษย์เหรอ
this. I've always been a loner, a reject, a weirdo! No one to sit with at lunch, no one to play with at recess, no one picking me in gym class. Always alone.
เขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นเด็กนี่ครับคนที่ไม่มีเพื่อนเลยและทุกคนปฏิบัติกับเขาในแบบที่เป็นคนประหลาดนะครับไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้แต่ตอนทานข้าวเที่ยงเนี่ยก็ไม่มีใครมานั่งด้วยนะฮะ
And then, as if things weren't bad enough at school, my parents were fighting pretty bad.
โอ้ที่โรงเรียนว่าแย่แล้วนะครับที่บ้านพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันด้วย
And eventually, my parents got divorced.
แล้วเหมือน จะเลิกกัน
My dad and I ended up moving out of state.
ครับ
New house, new school,
ออกไปอยู่บ้านหลังใหม่และโรงเรียนหลังใหม่
new life. I missed my mom like crazy.
ชีวิตใหม่ด้วย คิดถึงแม่มากเลยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
But for a second I was hopeful.
Apparently, I was going to a really nice place called Ban Ban's Kindergarten.
โอ้ ตั้งแต่นี้พ่อเนี่ยเอาไปเลี้ยงนะครับผมแต่พ่อก็ไม่รู้วิธีที่จะเลี้ยงเด็กก็เลยนำเอาเขาเนี่ยไปไว้ที่โรงเรียนอนุบาลแบนๆนะ ครับ
They only took the best and brightest kids. I was determined to have a fresh start. I was gonna show up and be the cool new kid in town.
<laughs> คราวนี้แหละฉันจะเป็นเด็กคนใหม่เมื่อไปอยู่ที่นั่นเขาตั้งใจว่าจะเป็นคนคุมเด็กทั้งหมดในโรงเรียนอนุบาลนะฮะ
But of course, right before my first day, I had to get these giant bug-eye glasses. My cool factor tanked already.
เอา
I should have known things wouldn't change.
สายตา สั้นด้วยก็เลยไปทำแว่นมา แต่ทุกอย่าง ก็ไม่เปลี่ยนไปเลย
It looked like I was destined to be alone.
ครับ เหมือน อยู่ที่เดิม
But at least at my old school, people just didn't know I existed. Now
เหมือนเดิมครับยังถูกปฏิบัติแถมหนักกว่าเดิมด้วยนะฮะ
I was actually being bullied.
โดนบูลลี่
Sorry, Four Eyes.
<laughs> โทษนะไอ้เจ้าสีตา
I begged my dad to let me be homeschooled, or leave, or something.
เขาก็เลยกลับบ้านไปขอร้องคุณพ่อบอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนแล้วอยากอยู่ที่บ้านนะครับ
But he said I'm a big boy, and big boys can take care of themselves. So I kept my head down and dealt with it.
คุณพ่อก็เลยด่าออกมาว่าลูกโตแล้วนะทำไมลูกถึงเรียนที่นั่นไม่ได้คนโตแล้วเนี่ยเขาต้องดูแลตัวเองได้เขาไม่มางงแงหรอกก็เลยทำให้
The worst of it happened.
เนฟเนฟเนี่ยไม่มี ทางเลือกฮะ
On my birthday, I tried to have a small party, but I knew no one would come, and at that point, I preferred it that way.
ในวันเกิดของเขาก็ จัดงานแบบ เล็กๆนะฮะ นั่นก็ไม่มี ใครมาเลย
If I was by myself, no one could make fun of me, except me.
<laughs> มัน รู้อยู่แล้วล่ะ
But to my surprise, someone did show up.
Hey, Four Eyes!
<coughs> โอ้ ขออภัย มีคนมาจริงด้วยฮะไอ้เจ้าสี่ตา เอามา เป่า
Oops, did I blow out your candles? I guess that means I get to take your wish now. Let's see, what do I want?
โอ้โห เป็นเด็กเลวมากนะครับทั้งแย่งเป่าเค้กแล้วก็แย่งขอพรด้วย
How about I wish for you to get a friend? That's the only way a dork like you will ever have one. <laughs>
I thought about what my dad said. Big boys take care of themselves.
<laughs>
So I decided to stand up for myself.
ต่อยเลยแต่ก็ถูกอัดกลับครับแว่นแตก
Oh man, looks like I can't call you Four Eyes anymore.
เรียกไอ้สี่ตาไม่ได้แล้วสิ
Three Eyes will have to do.
สามตาก็ได้ นะ
That was the most humiliating day of my life. I begged my father for real this time. Please don't make me go back. I tried standing up for myself and it didn't work. But of course he made me stay. What's wrong with Josh?
Sweetie, have you seen anything lately?
ไอ้จอร์จเป็นอะไรอะ
I mean, my glasses are half broken.
Nothing out of the ordinary, though?
อันนี้น่าจะเป็นคุณหมอเลยครับเหมือนไอ้จอร์จเนี่ยจะเจออะไรกับเจอกับอะไรสักอย่างเข้านะฮะทำให้ไปนั่งจมปักอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณหมอบอกนี่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นนะ
No Monsters?
สัตว์ประหลาดออกมา
Monsters? Never mind. Everything's okay. Go get back to class.
Something wasn't right. Josh was the scariest guy I knew. If something spooked him,
มีบางอย่าง ทำให้เขากลัว
had to be bad. I never really found out what it was, though, because suddenly my dad changed his mind.
มันคือ อะไร นะ
He pulled me from school. Apparently a lot of parents did the same. After whatever happened to Josh, they all cut contact with the kindergarten, and the truth about what happened never came out. I went to a new school after that, but nothing changed.
โอ้หลังจากนั้นก็ย้ายโรงเรียนใหม่อีก
Nothing ever changed.
แต่ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ
I was destined to be a loner, and so I embraced it.
ผมก็ยังอยู่คนเดียว
I graduated and moved out to be on my own.
โอ้ จนโตแล้วเหรอเนี่ย
Got a job where I could work from home, and I never had to suffer being in public again. No more bullying. No more name-calling. Just peace and quiet.
อยากอยู่อย่าง เงียบๆ
But of course, I'd never be able to forget everything. Those words lingered in my head for years, and every time they came back, I got angry, and then I would wonder what really happened.
แต่ถึงโต แล้วก็ยัง ลืมความ ทรงจำเลวร้ายไม่ได้เลยครับ
Local man who has been missing for 3 weeks still yet to be found.
โอ้โห นี่ จอร์จเหรอ จอร์จโตแล้ว
Apparently, I wasn't the only one wondering either.
Roblox Network
Somehow, I knew where he went. I don't know why I went back to the kindergarten to find him.
เหมือนจะรู้ว่าเขาอยู่ไหน บันบันคินเดอร์การ์เด้ น
To face my fears, to see what really happened that day.
จะบอกนะว่าเป็นไอ้จัม โบ้จอร์จอะ
I'm not sure, but I went. The place was littered with painful memories. It was almost too much to bear.
กลับ มาโรงเรียนอนุบาลอีกครั้งฮะ โอ้ยความทรงจำเก่าๆที่เลวร้ายกลับมา ไอ้สามตา
I can't do this.
ไม่ ไหวแล้ว
I gotta go home.
เพ่นกลับ บ้านดีกว่า
Looking for something?
แกมาหาใครโอ้โหจัมโบ้จอร์จจริงด้วย
I should have left when I could.
น่าจะหนีไป พวกนี้จับมันมาครับ
Another success.
Who or whatever this thing was kidnapped me and transformed me into an abomination. It turned out the now closed kindergarten was full of these monsters. I was horrified at first, and then I was excited.
กลายเป็นเน็บเน็บ
I finally wasn't the only outcast anymore. We were all freaks.
พวก เราทุกคนกลายเป็นตัวประหลาด
Maybe I could finally have friends. But
หรือบางทีครั้งนี้เราอาจจะมีเพื่อนจริงๆก็ได้
everyone had been transformed so long before me.
เพราะทุก คนเนี่ยถูกเปลี่ยน ร่าง
It was like I was a new kid at school all over again.
นานมาก่อน ฉัน
Just like when I was little, all I could do was watch the fun from the sidelines.
And finished.
นี่ไง เออใช่แต่ตอนวาดในกำแพงนะครับไม่มีเน็บเน็บอยู่ด้วยฮะถ้าใครจำได้ใช่ไหมไม่มีตัวเน็บเน็บอยู่ ด้วยแล้วฉัน
What about me?
Oh,
ล่ะ
I must have forgot.
อ๋อฉัน ลืมเธอ
I'll fix it.
เดี๋ยววาดเพิ่ม
There, is that better?
ให้ อันนี้ดีไหม คือน่าเศร้าเหมือนกันนะขนาดเป็นตัวประหลาดแล้วเนี่ยเนบๆก็ยังหวังว่าจะมีเพื่อนนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็เป็นตัวประหลาดกันหมดแต่ทำไมตัวประหลาดพวกนี้ถึงยังไม่ยอมรับแนบๆนะ
Thanks. They never, ever included me. It's like I was cursed.
พวกนั้นไม่ยอมรับฉัน
Even among the freaks, I was a freak.
มันเหมือนกับคำ สาป ทุกคนทำเหมือนฉันเป็นตัวประหลาด ตลอด
No one wanted me around, so I decided to stay out of their way until...
ทำไมถึงไม่อยากมีใคร อยู่ข้างฉันเลย
Is he running off again?
Mm-hmm.
มันเพ่นไปอีกแล้วเหรอใช่
Yeah.
Classic Three Eyes.
คลาสสิก
That name
ทีไอ
awoke all the rage that years of loneliness has stored within me.
มีสามตาจริงด้วย นะ
Three Eyes! Even as a monster, I couldn't escape it! And I couldn't help myself.
โอ้
Okay. What is he?
Run!
นั่นเขาจะเห็นแล้ว
That's why you went on this entire rampage?
นี่ไงตัดมาตอนนี้ครับ
Because of a dumb nickname?
It's more than that! It's years of being outcast, excluded, treated like I'm nothing!
You're not an outcast. We're all happy to have you here.
Liar!
โอ้โห
You!
ไอ้จำว่าจอจอมทุบมาแล้ว
You let go of
ไอ้เวรปล่อย
me!
ฉันนะ
Why should I, Three Eyes? You started it. Jumbo Josh, you have to defeat him. You're the only one strong enough.
จัดการมา เลยจัมโบ้จอร์จนายแข็งแกร่งที่สุด
Jumbo. Josh?
จัมโบ้จอร์จ
Three Eyes?
ไอ้สามตา
You did this to me!
What did I do?
มึง ทำกับกูไว้
You made me like this! You bullied me!
แกทำให้ฉัน เป็นสามตา
You kept me from making friends! You named me Three Eyes!
That was you?
เอ้านั่นแกเหรอ
Of course it was! And now you must pay!
แน่สิฉัน มาตา มหาแก
No, I'm sorry.
ฉันขอโทษ
What?
I said I'm sorry.
ว่าไงนะ ฉันพูดว่าขอโทษ
You're sorry?
นายที่ ขอโทษฉันเหรอ
Ever since I've become an outcast myself, I've regretted how badly I treated you. I always hoped that you'd forgive me, but now I see I haven't changed at all. All I did was make your life worse all over again, and I'm sorry.
<laughs>
What's your real name?
ชื่อจริงๆของนายชื่ออะไรเหมือนจัมโบ้จอร์จเนี่ยเขาจะยอมคืนดีด้วยนะครับแล้วก็กล่าวขอโทษเพราะว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิดมากเลยนะครับอยากจะกล่าวขอโทษเขาชื่ออะไรนะ <laughs> กับเนบเนบแล้วกันนะฮะจำชื่อตอนเป็นมนุษย์ไม่ได้
I guess it's Nabnab.
นี่ไง ชื่อของฉันคือเนบเนบ
I forgive you, Josh.
ฉันให้อภัยนายนะจอร์จ ส่วนพวกนี้ก็วาดรูปให้เขานะฮะ จบงี้เลยจบ วิมีคลิปของเราขึ้นมาด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เขาแต่งมาได้น่าเศร้าเหมือนกันนะฮะซึ่งสุดท้ายในตอนแรกคิดว่าเนบเนบเนี่ยจะฆ่าพวกตุ๊กตา ในโรงเรียนบันๆที่จนหมดแต่สุดท้ายดันหักมุมเหมือนกันทุกคนกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็จบอย่าง happy ending หรือเปล่าเพราะสุดท้ายตุ๊กตาพวกนี้ก็ต้องมาไล่ล่าผู้เล่นอยู่ดีใช่ไหมครับ และถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็สามารถตามไปดูได้ในช่องเกมตูนนะฮะเราไปดูตอนที่3กันต่อเลย สำหรับตอนนี้เราจะอยู่กับการ์ตูนที่สั้นหน่อยมาจากช่องของเกาหลีที่ชื่อว่าบัสนะครับผมใน Roblox Door Hotel Plus Jump Scare Cute Version Animation นะครับความยาวเนี่ยแค่1 นาทีครึ่งเท่านั้นเอง Door to Fake อะไรนะ Jump Scare Scene อ่ะเจ้าตัวที่เป็นรูปหน้าที่มันลอยมาหาคนเล่นนี่นะ <laughs> ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นนะ เสียงมันต้องเอื้อ อย่างงี้ไม่ใช่หรอ เอาตายสิ Door to Fake Jump Scare Scene Animation What Door Greet Jump Scare Scene Greet ไอตัว ไม่ใช่ฮะ ตัวอะไรอ่ะอันนี้ไม่เคยเจอแฮะ แกหาของอยู่งั้นเหรอ มันทำอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ Guiding Light Jump Scare Scene You die to hide อ๋อไอตัวที่เราแอบอยู่ในตู้แล้วก็มันก็ มางับข้างหลังเรานะครับผม ยำยำยำ
Hello there.
สวัสดี ฉันมาเพื่อช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณฟังฉันเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น เอาหายไปแล้ว <laughs> มันทำอะไรวะ ทำไมถึงไม่ฟังฉัน จบดอ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วผมเล่นไม่ถึงห้อง100ไงอาจจะเป็นเพราะผมตากก็ได้ <laughs> และสำหรับวันนี้ก็จบกันไปสำหรับ3ตูนหลอนนะครับผมถ้ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะอย่าลืมมาดูคลิปกันด้วยนะบ๊ายบาย